สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอนิยายเรื่องใหม่ จอมบงการซื้อรัก กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ ปาร์ตี้คนโสดคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย One night stand ครั้งนั้น เธอดื่มด่ำจนลืมว่าตัวเองเพิ่งโดนทิ้งมาหมาดๆ แถมคนที่เธอมีช่วงเวลาหวานๆด้วย คือเจ้านายคนใหม่ เธอจะเผชิญหน้ากับเขายังไง มันจะสะเทือนงานที่เธอทำอยู่หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอต้องพยายามหลบหน้าเขา เขาเป็นเพย์บอยที่ไม่ใส่ใจคู่นอนอยู่แล้ว เธอภาวนาให้พระเจ้าเข้าข้าง เธอยังไม่อยากตกงาน ทั้งที่เพิ่งถูกผู้ชายทิ้งมาหมาดๆ เธอนั่งเหม่อไว้อาลัยให้กับความรักของตัวเองที่พังไม่เป็นท่า จู่ๆใครบางคนก็เดินเข้ามา อยากลองจับดูไหมล่ะ ส่วนที่ควรแข็งบนตัวฉันนี่จะแข็งมากเลยนะ เธอกระพริบเปลือกตาปิบๆ มองสบตาคนแปลกหน้า ที่เธอรู้จักดีแบบอึ้งๆ เธอคิดในใจด้วยความกังขา อะไรทำให้คนตรงหน้าเธอ คิดว่าเธอมองร่างกายของเขาอยู่นะ เขาหล่อ ข้อนี้เธอไม่เถียง แต่ที่ผิดคาดคือ เธอไม่คิดว่าเขาจะมีรสนิยมเช่นนี้ แม้ข่าวเฉาๆของเขาจะหนาหูมากก็ตาม เธอเคยคิดมาตลอด คนมีระดับแบบนี้ ไม่ใช่เพย์บอยที่เธอเคยเห็น คำพูดเชิญชวนของเขา แค่ได้ยินเธอยังลมออกหู ทั้งอาย ทั้งโกรธ และนึกโทษตัวเองที่เวลสูง รู้ความในในคำพูดของเขาเสียด้วย เธอนึกถึงเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่ชวนเธอมาที่นี่ ความจริง เธอควรซึมเศร้าอยู่ที่ห้อง และระทมทุกข์ต่อไปกับความรักที่ไม่สมหวัง เธอไม่ควรเสนอหน้ามาที่นี่เลย ไม่ต้องอายหรอกน่า เรื่องธรรมดาจะตาย ฉันยังอยากลองจับส่วนที่นุ่มนิ่มที่สุดของเธอเลย เธอควรแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ยังไงดี เธอโดนผู้ชายเสน่ห์แรงไล่ต้อน และเธอมีสติไม่เต็มร้อยเสียด้วย เพราะเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ที่เธอซดประหนึ่งน้ำเปล่า ตั้งแต่เหยียบย่างเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เธอประคองตัวเองใช้กำแพงด้านหลัง เพื่อทรงตัวยืนให้มั่นคงที่สุด ยกนิ้วขึ้นชี้หน้าเขา หุบปากเลยนะคะ ฉันไม่ใช่ตัวเลือกของคุณหรอกค่ะ กฎเกณฑ์ที่เธอเพิ่งรู้ ตอนที่ฐานิตเพื่อนของเธอหายหัวไปกับหนุ่มแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักกันที่นี่ เธอคิดไปเองว่าเพื่อนของเธอพามาสนุกในงานปาร์ตี้ของคนหนุ่มสาว แต่มันกลับตรงกันข้ามกับที่เธอคิดไว้อย่างสิ้นเชิง สนใจ one night stand กับฉันไหมสาวน้อย นั่นคือคำถามอีกคำถามที่เธอได้ยินจากปากชายตรงหน้า ตอนนั้นเธออึ้งอยู่ เลยไม่ทันตอบกลับ อึ้งกับคำถามแปลกๆ และความหล่อเหลาของเขานั่นแหละ ผู้ชายสวมสูทท่าทางสุภาพ ใบหน้าเกลี้ยงเกลา สะอาดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เขาดูดีมากจนเธอเผลอเปรียบเทียบกับผู้ชายที่เธอชอบ และเพิ่งสลัดเธอทิ้งหยกๆ ความรักที่เธอมีให้เขาไม่มีค่าเทียบเท่าตำแหน่งงานที่เขาอยากครอบครอง ไม่เคยคิดมาก่อน คนที่เธอรัก อยากเจริญก้าวหน้า จนสามารถสลัดความทรงจำระหว่างเธอกับเขาทิ้ง เพียงเพราะ เราเลิกกันเถอะวิทย์ ผมมีความจำเป็นต้องแต่งงานกับคุณบัว เธอแค่ยิ้ม น้ำตาเอ่อ เจ็บจนจุก และไม่สามารถตอบโต้อะไรกลับไปได้เลย ฉันเปิดห้องไว้แล้วล่ะ และคืนนี้ฉันต้องการเธอ เสียงแหบแต่เซ็กซี่สุดๆกระซิบเกือบติดใบหู เธอผงะหนี แต่กำแพงอิฐด้านหลังทำให้เธอทำมากกว่านั้นไม่ได้ เธอหาเรื่องให้ตัวเองจนมุมแท้ๆ จะบ้าเหรอคะคุณ ฉันไม่ เธอรีบปฏิเสธเสียงสั่น พยายามรวบรวมสติเพื่อตั้งรับเหตุการณ์ตรงหน้า ทุกคนที่นี่มาเพราะจุดประสงค์เดียวกันนั่นแหละ เธอจะอ้างว่าไม่รู้น่ะเหรอ ฟังไม่ขึ้นเลยนะ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ฉันคิดว่าทุกคนแค่อยากมาสนุก แล้วใครพาเธอเข้ามาที่นี่ล่ะ เขาถามเธอเสียงแข็ง แววตาดุๆมองเธอขึ้นๆลงๆ เพื่อนฉันพามาสิคะ เฮฐานิตไงคะ รอยยิ้มน่าเกลียดที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นจากเพศตรงข้าม มุมปากเขายกขึ้นสูงเพียงข้างเดียว แถมโน้มตัวลงมาใกล้เธอมากขึ้นเสียอีก แล้วเพื่อนคนนั้นของเธอ ตอนนี้ไปไหนแล้วล่ะ เธอจะตอบยังไงดีล่ะ นิสัยรักสนุกของเพื่อนสนิทที่แก้ไม่หาย แม้จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ตาม หากถูกใจใครสักคน เพื่อนของเธอ ก็จะไม่รีรอที่จะสานสัมพันธ์กับหนุ่มคนนั้นในที่ลับตาที่ไหนสักที่ ฉันไม่รู้ค่ะ เธอตอบแล้วก็รีบก้มหน้าหลบแววตารู้ทันของเขา ที่นี่ไม่ใช่แค่ผับธรรมดานะสาวน้อย ชั้นบนนั่นแบ่งเป็นห้องๆเพื่อให้คนที่มาปาร์ตี้หาความสุขกัน และฉันก็กำลังโน้มน้าวเธออยู่ เธอส่ายหน้าแรงๆ เอนตัวติดกำแพงมากยิ่งขึ้น ฉันไม่ใช่คนจำพวกนั้นหรอกค่ะ คำโต้แย้งของเธอฟังไม่ขึ้นหรอก แต่นั่นเป็นทางเดียวที่เธอคิดออก เธอจะหาทางรอดจากสถานการณ์แสนอันตรายนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเธอกำลังถูกคุกคามด้วยเสน่ห์และพลังจากเพศตรงข้ามที่มีอานุภาพเกินต้านจริงๆ กลิ่นของเขาลอยอยู่รอบตัว และสติของเธอเหลือน้อยเต็มที เธอไม่ควรหลงคารมและตามฐานิตมาเที่ยวที่นี่เลย ไม่ต้องเล่นตัวหรอกสาวน้อย นาทีนี้เธอเรียกเท่าไหร่ฉันก็ยินดีจ่าย เฮ้อเธอตวัดตามองหน้าเขา เธอน่าจะรู้จักฉันสิในบรรดาหนุ่มโสดที่อยู่ในที่นี้ มีสักคนไหมที่ดูดีกว่าฉันตอนนี้เธอควรเกลียดความมั่นใจในตัวเองของผู้ชายคนนี้เสียจริงแต่เพราะเธอรู้จักเขานะสิเธอเลยเกลียดความคิดนี้ของเขาไม่ลงผู้ชายคนนี้คนที่สาวๆกำลังตามกรี๊ดอย่างหนักเขาเป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีดีกรีต่อท้ายยาวเหยียดจนขี้เกียจจำเธอไม่เคยคิดด้วยซ้ำ ว่าโลกจะกลม จนพัดพาเขาหลุดเข้ามาในวงโคจรคนธรรมดาอย่างเธอได้อนันตยศ สัตนันท์ CEO N Group ผู้ชายที่เธอกับฐานิต เพิ่งแอบมองเขาเมื่อตอนบ่าย ในห้องประชุมของบริษัทผู้ชายที่กำลังเป็นเจ้านายคนใหม่ของเธอในวันพรุ่งนี้ หลังจากเขาเทคโอเวอร์บริษัทเธอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ NS Group แล้วเธอกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆพรุ่งนี้คุณจะเสียใจที่ลดตัวลงมาเลือกฉันนะคะ สมองของเธอเลอะเลือนไปแล้วใช่ไหมเธอถึงพูดออกมาแบบนั้น ไม่เคยมีคำว่าเสียใจ หากฉันตัดสินใจลงไปแล้วเธอก็พอรู้นิสัยหรือสันดานผู้ชายมาบ้างแหละแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอกับตัวเองความปรารถนาในร่างกายมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ หรือไม่ บางทีก็อาจเป็นเพราะสถานการณ์เป็นใจก็เป็นได้ แหล่งซ่องสุมที่คนปกติไม่เฉียดเข้ามาใกล้หรอกยกเว้นคนที่มีรสนิยมแบบเดียวกันเธอผิดเองที่อยู่ผิดที่ผิดทางในช่วงเวลาที่เธอเองก็ไม่มั่นคงทางอารมณ์เธออยากประชดประชันโลกอยากทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิด เขาเกี่ยวปลายคางเธอด้วยปลายนิ้วชี้ เธอพยายามเบี่ยงหน้าหลบตามสัญชาตญาณซึ่งไม่ได้ผลหรอกในระยะประชิดเช่นนี้ เขาไม่ได้ทำสิ่งที่เธอคาดเดา หาที่เงียบๆคุยกันเถอะฉันไม่ชอบตกเป็นเป้าสายตาเท่าไหร่นักหรอกเธอถอนใจแรงๆยอมเดินตามแรงรั้งของเขาไปได้ยังไงไม่รู้คงเพราะเธอเผลอสูดกลิ่นฟีโรโมนของเขาเข้าไปมากเกินไปด้วยละมั้งเธอเลยเคลิ้มไปกับคำเชิญชวนแสนอันตรายนั้น เธอเดินตัวลอยตามคนแปลกหน้าเข้าไปด้านในขาเธอเบาหวิวเหมือนน้ำหนักตัวเธอลดลงเกินครึ่งเธอเดินสเปะสปะเพราะการควบคุมตัวเหลือน้อยลงทุกที และภาพที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เธอคิดไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่กลัวอันตรายที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เลย ว้าวเธออ้าปากมองวิวที่เห็นผ่านกระจกใสแจ๋วทิวทัศน์ยามค่ำแสงไฟตกกระทบแผ่นน้ำจนเกิดประกายระยิบระยับ ฉันชอบเธอบนเตียงนั่นมากกว่าวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะ เธอสะดุ้งสุดตัว เธอลืมตัวจนตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายเข้าจนได้ เธอรวบรวมสติหมุนตัวไปเผชิญหน้ากับเขา เธอเผลอตัวเดินถอยหลัง ผู้ชายรูปหล่อคนเดิมกำลังทำบางอย่างกับเสื้อผ้าของเขา เธอมองสูทพอดีตัวสีน้ำตาลไหม้ที่วางพาดไว้เหนือพนักเก้าอี้ เขากำลังปลดกระดุมข้อมือ ท่าทางไม่ยี่หระกับทุกสิ่งรอบตัวเลย คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ ฉันไม่ได้มาเพื่อ เธอพูดต่อไม่จบ รู้สึกกระดากปากพิกล เขายิ้มแบบเดิม มองเธอด้วยแววตาหน้าขยะแขยง เปลือกตาของเขาหรี่ลง และมองเธอผ่านแพรขนตาดกหนา ที่เธอนึกอยากลองสัมผัสสักครั้ง ไม่ต้องเล่นบทสาวใสไร้เดียงสาหรอกนะที่นี่มีเธอกับฉันแค่นั้น ทำไมเธอต้องเข้าใจสิ่งที่เขาพูดด้วยก็ไม่รู้ เธออยู่ท่ามกลางเพื่อนที่เป็นคาสโนวีประสบการณ์ผ่านเรื่องเล่าที่กรอกหูเธออยู่หลายปี มันเลยทำให้คำพูดกำกวมเหล่านี้ เธอก็เข้าใจ เธอไม่ได้รู้สึกโกรธเขาเลยนะ เขาโตมากับสภาพแวดล้อมแบบนี้มั้ง ผู้หญิงทุกคนวิ่งเข้าหาเขา คงมีแต่คนจำพวกนี้สินะ ผู้ชายตรงหน้าเธอเลยมองโลกในแง่ลบไปสักหน่อย คุณกับฉันต้องคุยกันก่อนนะคะ เธอตั้งใจอธิบายให้เขาเข้าใจใหม่ เธอไม่ได้เดินเข้าห้องกับเขาเพื่อทำกิจกรรมในร่มที่ผู้ชายรักสนุกชอบหรอกนะ เธอแค่ไม่อยากให้เขาเสียหน้า หากใครก็ตามผ่านมาได้ยินเธอปฏิเสธเขา เท่าที่ตามข่าวเขามาสักพัก ผู้ชายมีดีอย่างเขาคงไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไม่สนใจข้อเสนอของเขาเลย แต่นั่นไม่ใช่เธอ อ้อ ลืมไป พอดีฉันชอบเธอเป็นพิเศษ เธอยังไม่ได้ตกลงกับเอเย่นของเธอมาก่อนใช่ไหม เขาพึมพำเดินเลยไปที่เก้าอี้ตัวเดิม ที่มีเสื้อสูทของเขาพาดเอาไว้หมิ่นๆ เขาล้วงอะไรบางอย่างออกมาขีดเขียน แล้ววางไว้บนโต๊ะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เคยเอาเปรียบผู้หญิง ทีนี้เริ่มงานของเธอสักทีเถอะ ฉันเหลือเวลาไม่มากแล้ว เพราะงานที่เพิ่มมากขึ้น หลังรับตำแหน่งที่บิดาผลักดันให้ เวลาส่วนตัวของเขาเหลือน้อยลงทุกที อย่างเดียวที่ช่วยให้เขาลดความเคร่งเครียดลงได้ คือการระบายความอึดอัดในร่างกาย ไปกับสรีระที่เย้ายวนของผู้หญิง วันนี้มีงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จครั้งใหญ่ บริษัทที่อนาคตน่าจะทำกำไรได้อย่างมาก หลังวนเวียนเจรจากับเจ้าของเดิม ในที่สุดก็ใจอ่อน หากเป็นไปตามเป้า ผลกำไรไตรมาสสุดท้ายของปี น่าจะเพิ่มขึ้นกว่า 30% นั่นเป็นที่มาของการพบสาวถูกใจตรงหน้า งานเลี้ยงหนุ่มโสดที่ไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆ กับบัตรเชิญที่เลขาคนสนิทยัดเยียดให้ เขาไม่ได้ตั้งใจมางานนี้หรอก แต่เพราะเบื่อเบื่อเซ็งๆเลยตัดสินใจเลือกที่นี่ เขารู้ระเบียบที่นี่ดี ดังนั้นเมื่อเหยียบย่างเข้ามา เขาก็เปิดห้องชั้นบนรอไว้เลย เกือบ30 นาทีที่กวาดตามองหาคนที่ตัวเองพึงใจ ในที่สุดเขาก็เจอ ผู้หญิงตรงหน้าไม่ได้สวยซึ้ง จนต้องมองเหลียวหลัง แต่ทุกสิ่งในเรือนกายของเธอคือธรรมชาติ ไม่ว่ามองจากมุมไหน ก็แน่ใจว่าสวยด้วยตัวเอง ไม่ใช่การผ่านมือแพทย์ผู้ชำนาญ เขาไม่ได้อะไรกับการทำศัลยกรรมหรอกนะ แต่สวยด้วยมือหมอ เขาเจอมาจนเบื่อ ตั้งแต่ระดับนางงามเวทีใหญ่ จนถึงสาวไซส์ไลน์ที่ทำเฉพาะกิจ มีตั้งแต่ราคาเลข5หลัก หรือที่อัพราคาหนักๆ เพราะเป็นคนมีชื่อเสียง ก็ผ่านมาแล้วแทบทั้งนั้น วงหน้าเล็กๆ จมูกโด่งพอประมาณ ดวงตายาวลี และพวงแก้มอิ่ม หล่อนแตกต่างจากผู้หญิงที่เคยผ่านมาทุกคน ดูเรียบร้อยและเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน มานี่สิ ฉันจะทำให้เธอลืมผู้ชายทุกคนให้หมดเลยนะ เขาไม่ได้ขี้อวด เขามั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถ และทำได้อย่างที่ปากพูด เขากระดิกนิ้วเรียกเธอ ท่าทางเธอลังเลเล็กน้อย เขาสำรวจเธออีกครั้ง สองมือนั่น กำแน่นที่ชายเสื้อ เหลียวปากจิ้มลิ้มที่เขาติดใจตั้งแต่เห็นครั้งแรกเม้มแน่น เขาส่ายหน้า จิปาก ตัดสินใจเดินเข้าหา หลังปลดกระดุมเสื้อเม็ดสุดท้ายสำเร็จ อุ๊ เธอตกใจแทบสิ้นสติ เงาดำทะมึนกับกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย ผสมกลิ่นบุหรี่อ่อนๆ โชยเข้าจมูกเต็มหลัก เธอขยับถอยหลังหนี แต่พื้นที่ที่เธอปักหลัก ไม่อำนวยให้เธอหนีพ้นเงื้อมมือของเขาเลย ห้องพักในสถานที่แบบนี้ ไม่เน้นพื้นที่กว้างๆ นอกจากโซฟาแล้วจะมีอะไรได้อีกล่ะ นอกจากเตียง เธอเดินถอยจนสะดุดเตียงนอนขนาดใหญ่จนได้ เธอหันไปมองเตียง แล้วก็เงยหน้าขึ้นยิ้มแย่ๆให้เขา เธอยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย คำพูดทั้งหมดของเธอ ก็ถูกกลืนหายลงไปในลำคอ เธอเผลอมองสบตาเขา ในระยะประชิด เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนๆของเขา เป่าลดผิวแก้มของเธอจนร้อนชา ปลายนิ้วเรียวสวย ขาวสะอาด แตะริมฝีปากเธอเบาๆ แต่เหมือนกับว่าพื้นดินตรงหน้าเธอถล่มลงมาพร้อมกับประจุความร้อนมากมายที่พุ่งใส่ร่างกายของเธอ อย่าทำแบบนี้สิ มันเจ็บไม่ใช่หรอ เสียงของเขาเหมือนลอยมาจากที่ไกลๆ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย เขาอยู่ตรงหน้า และกำลังมองสบตาเธออยู่ ในแววตาของเขา มีอำนาจบางอย่างที่ดึงดูดเธอเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วของเขากำลังปั่นป่วนเธอ เธอคิดอะไรไม่ออก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งสนิท เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว คุณกำลังเข้าใจผิด เธอพยายามหยุดแล้วนะ ทำไมเขาไม่ฟังเธอเลยล่ะ เธอทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลย แค่เผลอสบตาเขา ความคิดของเธอก็หยุดนิ่ง เธอควรต่อต้านเขาไหม หรือควรอธิบายให้เขาเข้าใจเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่ ต่อให้เขา perfect หรือโดนใจเธอมากเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่ทำให้เธออยากหยุด คือเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ชื่นชอบ การมีความสัมพันธ์ทางกาย แค่ชั่วคราว เธอคิดช้าไปสินะ เธอถึงได้ถูกล่อลวงจนถลำลึกแบบนี้ เธอเบิกตากว้าง รีบขืนตัวสุดฤทธิ์ พยายามต้านแรงดันจากเขา แต่มือของเขา ไม่เปิดโอกาสให้เธอทำแบบนั้นได้ เขารวบข้อมือเธอไว้ โถมทับเธอไว้ทั้งตัว จนเธอเสียหลักล้มลงไปบนที่นอนติดสปริง เธอชอบไหม ฉันยังมีความสนุกมากกว่านี้ รอที่จะสอนให้เธอรู้จักอีกนะ หากเธอสนใจ เขากระเซ้า เสียงแหบๆ ปล่อยฉันเถอะค่ะ ฉันไม่อยากรู้อะไรเลย เธอส่ายหน้าปฏิเสธ พยายามรวบรวมสติ หลังมันหลุดกระจัดกระจายเพราะฤทธิ์จุมพิต สักนิดก็ไม่เลยหรอ เขาถาม เพราะไม่อยากเชื่อ ปฏิกิริยาตอบรับมันตรงกันข้ามกับการปฏิเสธ เขาสนุกทุกครั้ง หลังจากหยอกเย้าเธอ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาของหล่อน ใสสะอาด เสียจนเขาแอบอิจฉา ผู้หญิงหลายคนที่เขาเคยผ่านการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมาแล้ว ส่วนมากหน้าถูกฉาบไว้ด้วยเครื่องสำอางอย่างหนา หนาแบบมองไม่เห็นเนื้อแท้ เหมือนพวกหล่อนต้องการปกปิดริ้วรอยต่างๆ ให้แนบเนียนที่สุด แต่ผิวนุ่มชุ่มชื่นของเธอ เขาแน่ใจว่ามันคือเนื้อแท้ เธอสวยจนน่าตื่นตาตื่นใจ และอาจจะสวยเสียกว่าบรรดาผู้หญิงที่เขาเคยผ่านมาทั้งหมด เขามัวเมากับกลิ่นกายหอมหวานสดชื่น ยิ่งดมยิ่งรู้สึกชอบใจ เธอส่ายหน้าหนี พยายามสลัดความรุ่มร้อนที่เกิดขึ้นทีละนิดทิ้ง เขาทรงอำนาจ มือของเขาเคลื่อนที่แตะต้องตรงไหน ส่วนนั้นก็แทบลุกเป็นไฟ เธอสะท้านเยือก เรือนกายสั่นละลิก ผิวกายเหมือนระเบิดเวลา ร้อนและหนาวในคราวเดียวกัน ผิวของเธอเนียนละเอียดเหมือนที่เขาคาดคะเนไว้ นุ่มเนียนจนเขาหลงเพลิดเขาเหมือนหลุดเข้าไปในวังบนเสน่หาของแม่สาวแปลกหน้าที่เขาหิ้วเธอขึ้นมาเขากัดฟันต้านความทรมานแสนรันจวนฝืนตัวเองสุดฤทธิ์ไม่ให้โถมเข้าใส่เธอเหมือนอย่างที่ตัวเองต้องการเขาอยากกระโจนเข้าหาหล่อนอย่างบ้าคลั่งแต่ก็ทำไม่ได้อย่างที่ใจคิดนักสีหน้าและแววตาของหล่อนหยุดความปรารถนาอันป่าเถื่อนเขาพยายามทำความเข้าใจกับประสบการณ์ครั้งแรกของผู้หญิงเขาไม่อยากทำให้หล่อนขยะหากประสบการณ์ครั้งนี้ไม่เหมือนกับจินตนาการของสาวแรกรุ่นคลื่นความร้อนหมุนวนเหมือนลูกข่างอุณหภูมิห้องร้อนเหมือนอยู่กลางเตาอบแม้ air condition ทำงานเต็มที่แต่หาได้ลดทอนความร้อนในร่างกายของคนทั้งคู่ได้เลยเสียงครางหวานแผ่วพร่าดังลอดออกมาจากกีบปากอิ่มไม่หยุดแผ่นหลังของเขาชื้นไปด้วยเหงื่อขณะที่ร่างกายของเขาขยับเคลื่อนที่เหมือนเครื่องจักรเธอกรีดร้องเสียงแหลมร่างกายกระตุกลมหายใจหอบหอบและทรุดฮวบเมื่อไขว่คว้าสวรรค์มาอยู่ในกำมือของตัวเองได้สำเร็จเขาก็ตุกยิ้มมุมปากดีใจกับชัยชนะของตัวเองเขาส่งเธอถึงสวรรค์ได้สำเร็จแล้วทีนี้ก็เป็นตัวเองที่ต้องกระโจนตามหล่อนให้ทัน จากนั้นภาพทุกอย่างก็เหมือนถูกตัดเธอลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกบอกไม่ถูกส่งตัวลุกขึ้นนั่งยกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาที่พวงแก้มแค่นยิ้มให้ตัวเองเปลือกตากระพริบถี่ๆไล่รอยน้ำตาที่เอ่อล้นขึ้นมาอีกห้องว่างเปล่าเงียบกริบไร้ตัวตนของบุคคลอื่นเธอรวบผ้าห่มขึ้นแนบตัวกวาดตามองไปรอบๆจนสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่เตียงนอนกระดาษสองชิ้นขนาดแตกต่างกันมือสั่นๆของเธอเอื้อมไปหยิบมาดูใกล้ๆมันช่างเหมือนกับละครที่เธอเคยเห็นผ่านตาเหลือเกินกระดาษชิ้นแรกคือนามบัตรของเขาผู้ชายที่เธอเพิ่งมีอะไรกับเขามาหมาดๆอนันตยศศาสนัน CON Group กับเช็คที่มีมูลค่าสูงหนึ่งใบเขาตีราคาตัวเธอด้วยจำนวนตัวเลข6หลักเชียวนะแกหายหัวไปไหนมายะเยวิทฐานิตเพื่อนที่สนิทที่สุดทักเธอตอนเช้าตอนที่เดินลงจากรถประจำทางเพื่อนตัวแสบยืนพิงไหล่กับต้นไม้ยืนรอจับผิดเธออยู่แน่ๆเธอแซงปั้นหน้าแสดงความไม่พอใจแกนั่นแหละหายหัวไปไหนฉันรอแกจนดึกเลยกลับออกมาก่อนเสียงขึงขังกับตาที่ถ่างจนกว้างเพื่อให้สมจริงจนเพื่อนไม่ติดใจแหมฉันลืมบอกแกก่อนนะวิทย์ฉันคือ พอพอไม่ต้องอธิบายแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะฉันหิวจนแสบท้องเมื่อคืนฉันไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยยกเว้นผู้ชายเธอควรหัวเราะกับมุกเสี่ยวๆของเพื่อนแต่ในเวลานี้เธอหัวเราะไม่ออกเธอซึมเศร้าหนักกว่าเก่าเพราะอะไรมีเธอคนเดียวที่รู้ วิทย์แกทำใจเรื่องในพิษได้แล้วใช่ไหมเธอจะตอบยังไงดีล่ะเรื่องของพิชยุทธหลุดหายไปจากความคิดของเธอแล้วมีเรื่องที่ทำให้เธอคิดหนักมากกว่าเรื่องถูกแฟนเก่าสลัดทิ้งเสียอีก ดีแล้วล่ะผู้ชายสันดานแมงดาแบบนั้นแกเสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเสียงเพื่อนเตือนเธอเห็นด้วยทุกข้อเธอเลิกสนใจเรื่องผู้ชายคนนั้นนับตั้งแต่มีเรื่องพัวพันกับผู้ชายอีกคนเธอจะหลบหน้าเขายังไงดีเธอไม่ควรเผชิญหน้ากับเขาในเวลานี้เลยจริงๆถาวันนี้ผู้บริหารคนใหม่จะเข้ามาไหม ไม่รู้สิมาหรือไม่มาทำไมฉันต้องสนใจวะแกฐานิตตอบเสียงเรียบยัดขนมจีบใส่ปากไหวไหล่และไม่ยี่หละกับการมาของผู้บริหารคนใหม่ แกเป็นประชาสัมพันธ์นะแกไม่รู้ว่าใครจะไปจะมาฉันจะไปถามใครได้ล่ะ แล้วแกจะสนใจเขาทำไมล่ะวิทย์คนระดับนั้นไม่อยากเจอหน้าผู้ช่วยหรอกเขาคุยแค่หัวหน้าแกฐานิตแย้งเสียงแหลม จริงเหรอเธอถามย้ำเพื่อความมั่นใจเธอไม่ได้อยากเจอหน้าคนเหล่านั้นสักหน่อยโดยเฉพาะผู้ชายคนนั้น จริงสิงานเขาไม่ว่างเหมือนพวกเราหรอกนะยะ NS Group น่ะมีหลายสาขาแกก็รู้ ดีแล้วดีจริงๆวันนี้แกดูแปลกๆนะวิทย์แกกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือทำงานไม่ทันพี่สายดุแกหรือไง สายใจคือหัวหน้างานของเธอ ผู้หญิงที่เคร่งครัดและละเอียดรอบคอบไม่มีใครเกิน ฉันดูเป็นคนเหลวไหลไงยะเธอแกล้งแย้งเสียงแหลมยกแก้วกาแฟขึ้นจิบแก้เก้อ ในสายตาฉันแกเป็นกุลสตรีและน่าเบื่อมาก คนเรานะวิทย์ชีวิตมันแสนสั้นแต่ละคนอยู่ไม่ถึงพันวันสักคนหรอกแกจะเครียดไปทำไมหาความสุขใส่ตัวดีกว่า ฉันอยากทำตัวแบบแกนะถาแต่ฉันยังทำใจไม่ได้แต่ละคนผ่านการอบรมมาแตกต่างกันเธอยอมรับแหละว่าเธอค่อนข้างหัวโบราณเธอไม่นิยมการใช้ชีวิตแบบเสรีเธอมองไม่เห็นประโยชน์กับการปล่อยเนื้อปล่อยตัวเธอมีจุดยืนแม้ตอนนี้จุดยืนของเธอ จะสั่นคลอนเพราะใครบางคน ฉันไม่ได้เร่งรัดให้แกเป็นเหมือนฉันนะวิทย์แกเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วคนเราน่ะ มีมุมมองต่างกันความชอบก็ด้วย ไปทำงานเถอะ ถลายนานๆ เดี๋ยวถูกดุหรอก จนแล้วจนรอด เธอก็ไม่กล้าปิปากเล่าให้ฐานิตฟัง เธอคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าอาย และควรเก็บเป็นความลับ ในขณะที่ผู้หญิงหลายคน ยินดีที่จะประกาศความสัมพันธ์ซับซ้อนที่เกิดขึ้น หากผู้ชายคนนั้นคืออนันตยศสัตนันท์ ความพยายามของเธอไร้ผลสิ้นดี คนที่ไม่อยากเผชิญหน้าที่สุดโผล่หน้ามาให้เห็นตอนสายๆเธอพยายามหลบอยู่หลังเพื่อนร่วมงานคนอื่น พยายามซ่อนตัวไว้ เพื่อไม่ให้สะดุดตาใครบางคน แต่กลับไร้ความหมาย ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ โลกกลมกว่าที่เขาคิดไว้ แม่สาวร้อนสวาทที่เขาเจอเมื่อคืน จนเลยเถิดเกินกว่าที่คิดไว้ หล่อนทำงานในบริษัทใหม่ที่เขาเพิ่งเทคโอเวอร์ เขายกมือลูบปลายคาง ร่างกายร้อนเผาขึ้นมาดื้อๆ ความปรารถนาที่มากจนล้นปรี่เกิดขึ้นปุบปับ เขาไม่เคยพิศวาสคู่นอนคนไหนเท่ากับแม่สาวตรงหน้านี่เลย หล่อนพยายามหลบสายตาเขา จงใจแอบต่อหน้าต่อตา แล้วเขาควรทำยังไงดีล่ะ เขาอยากมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับเธออีกสักครั้ง ตอนแรกเขาคิดว่าหล่อนแค่สาวไฮโซจมไม่ลงคนหนึ่งที่หาลำไพ่พิเศษ ตอนที่เข้าตาจน พอเลยเถิดกันไปแล้ว สิ่งที่ไม่เคยคิด ก็กลับเจอขึ้นมาได้ หล่อนสะอาดและเขามั่นใจ 1,000,000%สิ่งที่เขาเจอกับตัวเองไม่ใช่การเล่นละคร เขาได้ในสิ่งที่ไม่เคยหวังจากผู้หญิงที่บังเอิญพบกัน สิ่งที่ผู้ชายบางกลุ่มเทิดทูนไว้ หากเขาตกลงปลงใจอยากมีชีวิตคู่ เขาซึ่งไม่เคยยี่หระกับเรื่องละเอียดอ่อนพวกนั้นมาก่อน เพราะในเวลานี้เขาไม่คิดจริงจังกับใคร แต่เมื่อสัมผัสด้วยตัวเอง มันเป็นความรู้สึกภูมิใจลึกๆในอก เขาทิ้งนามบัตรไว้ และปรารถนาให้ผู้หญิงคนนี้ติดต่อกลับมา แม้หลังจากนี้ไป หล่อนจะบอบช้ำมากแค่ไหน เขาก็ไม่ถือ ที่ไหนได้ หล่อนอยู่ใต้จมูกเขานี่เอง เขานึกขึ้นมาได้ คำพูดบางคำของหล่อนระหว่างที่เราสองคนแนบชิดกัน มันเป็นคำเตือนนี่เอง แล้วเขาควรเสียใจไหมล่ะ เสียใจเหมือนที่หล่อนเตือนหรือเปล่า เขาถามตัวเอง คำตอบตามมาในเวลาไม่นาน ไม่เลย เขาไม่เคยนึกเสียใจ เขาสนใจคำครหาเหล่านั้นที่ไหนล่ะ เรื่องหยุมหยิมพวกนี้ไม่เกี่ยวกับการทำงาน ตราบใดที่เงินปันผลยังมีมูลค่ามหาศาล หุ้นส่วนคนไหนก็คงไม่ใส่ใจเรื่องส่วนตัวที่เขาก่อ ชื่อเสียงของเขาฉาวโฉ่แค่ไหน ก็ไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นตกสักหน่อย ผู้หญิงคนนั้นอยู่ในกลุ่มคนแผนกบัญชี ซึ่งวันนี้ เขาต้องการดูรายรับรายจ่ายเสียด้วย เขายิ้มมุมปาก เอียงหน้ากระซิบบางอย่างกับเลขาส่วนตัว ติดใจตรงไหนไหมคะคุณยศ บัวจะให้หัวหน้าแผนกขึ้นมาชี้แจงกับคุณโดยเฉพาะ เขาพยักหน้าไล่เลขา หันไปสนทนากับเจ้าของบริษัทคนเดิมที่เพิ่งขายกิจการของเธอให้เขา ไม่มีครับ ผมขอคุยกับแผนกบัญชีโดยตรงแล้วกัน ผมอยากหารอยรั่วเล็กๆนั้นให้เจอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้บริษัทแห่งนี้ เขาตอบเธอ แล้วมองเลยไปด้านหลัง กันหัวเราะแทบแย่ เมื่อเห็นแม่สาวร้อนของเขา พยายามสุดฤทธิ์ที่จะซ่อนตัวจากสายตาของเขา